นิทานเพลงเด็กเลี้ยงแกะ วันหนึ่งเด็กเลี้ยงแกะรู้สึกเบื่อหน่ายกับการนั่งเฝ้าแกะเฉยๆ เขาจึงคิดหาวิธีที่จะสนุกสนานขึ้นมาหน่อย เขาตัดสินใจเล่นตลกกับชาวบ้าน ด้วยการแกล้งตะโกนว่า หมาป่า หมาป่า ชาวบ้านได้ยินเสียงตะโกนก็ตกใจ รีบวิ่งขึ้นมาบนเนินเขาเพื่อช่วยเด็กเลี้ยงแกะและฝูงแกะของเขา แต่เมื่อชาวบ้านมาถึงพวกเขาก็พบว่าไม่มีหมาป่าเลย เด็กเลี้ยงแกะหัวเราะและพูดว่า ผมแค่ล้อเล่นครับ ไม่มีหมาป่าหรอก ชาวบ้านรู้สึกโกรธแต่ก็กลับไปที่หมู่บ้าน วันต่อมาเด็กเลี้ยงแกะรู้สึกเบื่ออีกครั้ง เขาจึงตัดสินใจเล่นตลกเดิมอีกครั้ง เขาตะโกนว่า หมาป่า หมาป่า ชาวบ้านที่ได้ยินเสียงตะโกนอีกครั้งก็รีบวิ่งมาช่วยอีก แต่เมื่อมาถึงก็พบว่าไม่มีหมาป่าอีกแล้ว เด็กเลี้ยงแกะหัวเราะอีกครั้งและพูดว่า ผมแค่ล้อเล่นอีกแล้วครับ ชาวบ้านเริ่มไม่พอใจและเตือนเด็กเลี้ยงแกะว่าอย่าเล่นตลกแบบนี้อีก เพราะถ้ามีหมาป่าจริงๆ พวกเขาอาจไม่เชื่อและไม่มาช่วย หลายวันต่อมา ขณะที่เด็กเลี้ยงแกะกำลังเฝ้าฝูงแกะอยู่นั้น หมาป่าจริงๆ ก็ปรากฏตัวขึ้น มันเริ่มไล่ล่าฝูงแกะ เด็กเลี้ยงแกะตกใจและตะโกนว่า หมาป่า หมาป่า อย่างสิ้นหวัง แต่ครั้งนี้ชาวบ้านที่ได้ยินเสียงตะโกนกลับไม่เชื่อและไม่สนใจ พวกเขาคิดว่าเด็กเลี้ยงแกะกำลังเล่นตลกอีกครั้ง เด็กเลี้ยงแกะพยายามตะโกนเรียกความช่วยเหลืออีกครั้ง แต่ชาวบ้านก็ยังไม่เชื่อและไม่มาช่วย หมาป่าจึงโจมตีฝูงแกะและทำให้ฝูงแกะได้รับความเสียหาย เด็กเลี้ยงแกะรู้สึกเสียใจและสำนึกผิดกับการกระทำของตนเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า การโกหกและการเล่นตลกที่ไม่ดีอาจทำให้ผู้อื่นไม่เชื่อถือเรา และเมื่อเราต้องการความช่วยเหลือจริงๆ ก็อาจไม่ได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่น เป็นไงบ้างคะเด็กๆ สำหรับนิทานหากสนุกแล้วไปลองฟังเพลงกันดูนะคะ
กลางทุ่งหญ้าเด็กน้อยนั่งเฝ้าฝูงแกะ แต่ใจเขาเหงา ไม่รู้จะทำสิ่งใด คิดแกล้งเล่น ตะโกนว่าหมาป่า ชาวบ้านวิ่งมาแต่ไม่มีหมาป่าในดวงตา หมาป่ามา หมาป่ามา เสียงเด็กน้อยก้องฟ้า หมาป่ามา หมาป่ามา แต่คราวนี้ไม่มีหมาป่า ชาวบ้านกลับไป พร้อมกับความไม่พอใจ แต่เด็กน้อยหัวเราะ สนุกสนานในใจ ครั้งที่สอง เขาแกล้งอีกเช่นเคย ชาวบ้านวิ่งมาเจอหน้ากับความว่างเปล่า หมาป่ามา หมาป่ามา เสียงเด็กน้อยก้องฟ้า หมาป่ามา หมาป่ามา แต่คราวนี้ไม่มีหมาป่า วันที่สาม หมาป่าจริงปรากฏ เด็กน้อยตะโกนด้วยความกลัวและหวาดหวั่นแต่ครั้งนี้ไม่มีใครมาหมาป่าจู่โจมฝูงแกะทุกตัว หมาป่ามา หมาป่ามา เสียงเด็กน้อยก้องฟ้า หมาป่ามา หมาป่ามา มาแต่คราวนี้ไม่มีใครมา เด็กน้อยสำนึกผิด รู้สึกเสียใจ การเล่นตลกทำให้ไม่มีใครเชื่อถือ นิทานนี้สอนให้เราได้เรียนรู้ ความซื่อสัตย์สำคัญ อย่าให้ใครต้องเสื่อมใส
เป็นไงบ้างคะ นิทานเพลงเรื่องนี้สนุกไหม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อรอรับชมนิทานเพลงของเราเรื่องต่อไปนะคะ